สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรกับการพยากรณ์ดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในที่เข้ามาแล้วนะครับนะอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับอ้าวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการพยากรณ์ดวงนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับโครงการบุญใหญ่กับการสร้างพระใหญ่ครับนั่นก็คือโครงการสร้างองค์หลวงพ่อพระเจ้าจอมจักรพรรดิรุ่นรับสมบัติสวรรค์ครับ ซึ่งเราจะดำเนินกิจกรรมการสร้างกันที่วัดป่าธรรมสุวนารามนะฮะอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็จะทำการสร้างพระวิหารครอบองค์หลวงพ่อพุทธชัยมงคลชินราชครับที่อยู่วัดป่าแดงใต้อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับซึ่งโค้ชโอกับคณะผู้ศรัทธาร่วมสร้างกันไว้เมื่อปีกว่าๆสองปีมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทางวัดยังไม่มีพระวิหารไม่มีสถานที่ประกอบศาสนกิจครับก็เลยคิดว่าเอ้าเดี๋ยวโค้ชโอมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ ผลักดันในการพัฒนาวัดในครั้งนี้ด้วยนะครับโค้ชโอก็เลยจะทำโครงการนี้ครับขึ้นมาโดยการทำการเขาเรียกว่าทำการสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเป็นหลวงพ่อพระเจ้าจอมจักรพรรดิรุ่นรับสมบัติสวรรค์ครับโดยจะทำพิธีเททองหล่อพระเนี่ยครับถือว่าจะทำการหล่อพระขึ้นมาเลยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ครับในช่วงวันที่หกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจะทำอยู่ด้วยกันสองขนาดครับขนาดหน้าตักห้านิ้วและขนาดหน้าตักเก้านิ้วครับแต่ละขนาดจำกัดจำนวนอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เท่านั้นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นทุกองค์จะมีการใส่รหัสพระไว้ตั้งแต่รหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งไปจนถึงรหัสเก้าเก้าเก้าเลยนะครับเนาะแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับมาร่วมบุญด้วยกันด้วยการเช่าบูชาพระองค์หลวงพ่อพระเจ้าจอมจักรพรรดิรุ่นรับสมบัติสวรรค์นี้นะครับซึ่งโค้ชโตเนี่ยได้นำเอาเรื่องราวพุทธประวัติพุทธชาดกเกี่ยวกับจักรพรรดิราชองค์หนึ่งชื่อพระเจ้ามันทาตุราชนะครับซึ่งเป็นจักรพรรดิผู้มีฤทธิ์มีเดชครองสมบัติในชั้นในโลกมนุษย์แล้วก็ชั้นจาตุมหาราชิกาด้วยแล้วก็ในในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยนะครับถึง แปดหมื่นสี่พัน ปีนะครับโอ้มีมีบุญญาธิการมีฤทธานุภาพสูงมากนะครับแค่ตบมือซ้ายตบมือขวานะฮะก็มีฝนรัตนชาติหลั่งไหลมาเป็นเงินเป็นทองท่วมสูงเท่าหัวเข่า <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นอกพระเจ้านอกจากพระเจ้าจอมจักรพรรดินะฮะมันทาตุราชแล้วก็จะนำเอาเรื่องราวของของท่านอนาถปิณฑิกะมหาเศรษฐีนะครับเศรษฐีผู้ใจดีผู้ใจบุญที่เป็นผู้อุปถัมภ์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับรวมถึงพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับและอาจจะรวมเข้าไปถึงจักรพรรดิราชของคนไทยเรานะครับนั่นคือเจ้านครอินทร์นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ ที่ที่มีบุญญาธิการสูงนะในการสร้างเครือข่ายในการสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยานั่นคือพระเจ้านครอินทร์นะครับนำลักษณะของ ผู้มีบุญมีบารมีมี กุศลสูงแรงนะครับมาสร้างเป็นพระเจ้าจอมจักรพรรดิรุ่นรับสมบัติสวรรค์ครับโค้ชโอเนี่ยจะนิมนต์พระสงฆ์เกจิอาจารย์ดังทั่วภาคเหนือนะครับมาทำพิธีพุทธาภิเษกทำพิธีเททองหล่อพระกันนะครับคาดว่าจะดำเนินกิจกรรมนั้นในวันที่หกเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับถ้ามียอดสั่งจองตั้งแต่ห้าร้อยองค์ทันทีดำเนินการในวันนั้นเลยครับแต่ถ้าน้อยกว่าห้าร้อยองค์อาจจะต้องรอสักระยะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้จำนวนห้าร้อยองค์ถึงจะสามารถดำเนินการเททองหล่อพระได้ดังนั้นท่านใดสนใจอยากจะร่วมบุญนะครับนะในการสร้างพระองค์ใหญ่ด้วยขนาดหน้าตัก สิบสี่จุดเก้าเก้า เมตรที่วัดป่าธรรมสุขวนารามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็สร้างพระวิหารนะครับเป็นโบสถ์เป็นโบสถ์เป็นวิหารครอบหลวงพ่อพุทธพุทธเจ้า ครอบองค์หลวงพ่อพุทธชัยมงคลชินราชที่วัดป่าแดงใต้อำเภอสองจังหวัดแพร่ด้วยนะครับเนาะโค้ชโอเปิดให้เช่าบูชาขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับในองค์องค์ละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับและถ้าเป็นขนาดหน้าตักเก้านิ้วครับเปิดให้เช่าบูชาในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับเนาะท่านใดสนใจนะครับติดต่อโค้ชโอกันเข้ามาเลยที่หมายเลขศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด แปด แปดนะครับเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์กันได้เลยนะครับท่านมาเช่าบูชานะไม่ได้เช่าบูชาเปล่าๆนะเพราะว่าท่านมาร่วมบุญกับโค้ชโอนั่นแหละก็จะนำรายชื่อท่านนี้ครับไปสลักในฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก สิบสี่จุดเก้าเก้า เมตรนะครับเนี่ยที่วัดป่าธรรมสุขวนารามจังหวัดเพชรบูรณ์นี้นะครับแล้วก็สลักในพระวิหารที่จังหวัดแพร่ด้วยนะครับเนาะถือว่าทำบุญครั้งเดียวได้ถึงสองและนอกจากนี้ยังจะได้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไปบูชาที่บ้านให้เกิดเป็นพุทธมงคลให้เกิดความร่ำรวยแก่ชีวิตของท่านสมกับชื่อขององค์หลวงพ่อครับพระเจ้าจอมจักรพรรดิรุ่นรับสมบัติสวรรค์นะครับเนาะอ้าวติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พูดแบบไม่ได้หยุดเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> อ้าวต่อกันที่คนลัคนาราศีธนูนะครับคนลัคนาราศีธนูเนาะนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนะถือว่า หลายลัคนาราศีเนี่ยวาสนาชะตาดีนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเดินดีแล้วก็ดาวพระศุกร์มากลุ่มร่วมเป็นมหาอุดด้วยยิ่งส่งผลดีด้วยและโดยเฉพาะคนลัคนาราศีธนูนี่นะครับดาวพฤหัสบดีตกตำแหน่งภพพันธุพระหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนั่นหมายความว่าเกียรติยศชื่อเสียงหน้าที่การงานการเงินเกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับนอสติปัญญาก็จะปราดเปรื่องด้วยสำหรับคนลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับยิ่งไปยิ่งไปกว่านั้นในช่วงกลางเดือนที่สิบแปดกุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์เดินเข้ามากลุ่มร่วมอีกต่างหากในภพพันธุครับแน่นอนครับคุณจะมีการปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวนะครับกับญาติพี่น้องเผ่าพงพันธุ์บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ปรับปรุงบ้านซ่อมแซมบ้านทำบ้านให้สวยสดงดงามนะฮะบางคนอาจจะมีการ ซื้อรถถอยรถคันใหม่บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านหลังใหม่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคนลัคนาราศีธนูเนาะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้ของใหม่ได้บ้านใหม่มีการทนุบำรุงรถลาบ้านช่องให้แข็งแข็งแรงสมบูรณ์ได้มีการปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวด้วยการมีความสุขความเบิกบานใจกับสมาชิกในครอบครัวอย่างมีความรื่นเริง มีอย่างมีความรื่นเริงบันเทิงใจต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจว่าคนลัคนาราศีธนูนั้นวาสนาชะตาชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์นั่นน่ะปรับตัวดีขึ้นยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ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 อย่างนี้ครับพอบอกแล้วถึงเวลาที่คนลัคนาราศีธนูจะกลับมาพลิกผันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีจากที่เคยตกระกำลำบากมาหลายปีน่ะนะครับจะกลับมาพลิกฟื้นในช่วงห่วงเวลานี้เนี่ยนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี่แหละเป็นต้นไปนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วดาวการเงินคือดาวพระเสาร์ครับตอนนี้ไม่วิปริตแล้วด้วยเดินหน้าเดินเดินหน้ากำลังเดินเสิร์ชด้วยตอนนี้นะฮะกำลังเดินเสิร์ชจะเข้าตำแหน่งราศีกุมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินเดินเป็นปกติเดินเขาเรียกว่าเดินมีพละกำลังเดินส่งผลให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีธนูจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับก็เลยว่าจะได้เงินก้อนมาพลิกเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผันชะตาชีวิตเปลี่ยนจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นเศรษฐี จากคนมั่งมีให้กลายเป็นมหาเศรษฐีก็คราวนี้แหละนะครับคนลัคนาราศีธนูครับแต่ว่าในตำแหน่งภพพันธุที่มีดาวพฤหัสบดีกับดาวพระศุกร์บอกกลุ่มกันอยู่ตรงนี้นะครับก็บอกว่าในเกณฑ์เงื่อนไขของคนลัคนาราศีธนูในคัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทบอกว่าคุณจะต้องมีกระบวนการพัฒนางานใหม่ระบบกระบวนการใหม่นะครับทำอะไรที่ไม่เคยไม่เคยทำมาก่อนคุณจะเจองานใหม่จอกเจอของใหม่เจอความแปลกใหม่เจอนวัตกรรมใหม่เออเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีธนูแบบปฏิเสธไม่ได้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูเตรียมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับเตรียมรับกับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเปิดศักราชในช่วงปีหกหกมาปุ๊บเนี่ยคนลัคนาราศีธนูเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งต้องเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนลัคนาราศีธนูนั้นคือตำแหน่งภพปุตตะมีดาวพระราหูดาวมฤตยูดาวพระเกศกำลังเล็งเข้าไปร่วมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องของลูกน้องบริวารลูกหลานที่จะนำความปวดหัวเวียนปวดเสียนเวียนเกล้ามาให้กับคุณมีปัญหาให้คุณต้องมาทะลุทะลวงแก้ไขปัญหาโอ้มากมายเสียเหลือเกิน <laughs> นะต้องบอกอย่างนี้มันมีดีอย่างก็เสียอย่างเป็นเรื่องธรรมดานะคนลัคนาราศีธนูเนาะนอกจากลูกเรื่องของลูกน้องบริวารคนใกล้ชิดสนิทสนมหรือคนที่มีวัยวุฒิน้อยกว่านะครับหรือคนที่อยู่ใต้การปกครองคุณนั่นแหละครับจะนำเรื่องราวต่างๆมาสู่ความวุ่นวายใจนะต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้คอยติดตามคอยตรวจสอบนะให้คำปรึกษาให้คำแนะแนวแนะนำเขาไปเป็นระยะระยะนะครับอย่าให้เขาพลาดพลั้งไปได้เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามไม่งั้นปุ๊บเนี่ยคนเขาเรียกว่าภาพสุดท้ายคนที่ต้องมานั่งปวดหัวจริงๆคือตัวคนลัคนาราศีธนูต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับคราวนี้ในเรื่องของสุขภาพคนลัคนาราศีธนูครับ ดาวพระอังคารตกตำแหน่งภพอริของดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีอาการเจ็บปวดตรงบริเวณหัวเข่านะฮะคุณลัคนาราศีธนูเนาะเพราะฉะนั้นคุณจะมีอาการเจ็บปวดตรงตำแหน่งบริเวณหัวเข่านะครับจะมีอาการฟกช้ำดำเขียวหัวเข่าเค้นหัวเข่ายอกนะครับบางคนเนี่ยหัวเข่าฟกช้ำบางคนนี่ครับเรียกว่าไขข้อตรงหัวเข่าข้อต่อต่างๆพวกนี้นะครับเกิดปัญหา <laughs> เออคนลัคนาราศีธนูเนาะเพราะฉะนั้นต้องเอามาใส่ใจนิดนึงนะครับมาเสริมมาออกกำลังกายเพิ่มเติมเพราะในตำแหน่งดังกล่าวมีปัญหานะครับเนาะแต่เรื่องการแสวงหาโชคลาภโอ้โหดาวพระเกตดาวพระราหูดาวยูเลงกันอยู่ตำแหน่งภพลาภะของลัคนาราศีธนูอยู่นะครับเพราะบอกว่าบูชาเทวดาสา <laughs> นะบูชาเทวดาพระเกศเทวดาพระราหูเทวดามฤตยูบูชาบวงสรวงเขาเถอะ แล้วก็ขอพรจากเทวดาเจ้าที่เจ้าทางพี่ปู่พี่ย่าพี่ตาพี่ยายดวงวิญญาณได้ญาติขามิตรสัมภเวสีเปรตสุรกายทนาย ขอพรเขานะครับเชื่อไหมครับเขาเหล่านั้นกลับจะบันดาลโชคให้กับคนลัคนาราศีธนูแบบไม่มีวันลืมเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมบอกแล้วนะการเงินคุณกำลังมาในช่วงขาขึ้นนะคนลัคนาราศีธนูเนาะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักคนลัคนาราศีธนูเป็นยังไงดาวความรักแต่ว่ามีปัญหามีมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นใครที่มีคู่ครองแล้วนะครับจะมีปัญหาทะเลาะทะเลาะกันหนักนะนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นความรักที่กำลังเข้ามาใหม่สำหรับคนโสดนะยังไม่ได้มีคู่ครองยังไม่แต่งงานเพิ่งจะคบค้าดูใจกันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันเออต้องระวังเลยนะครับคนลัคนาราศีธนูนะครับแต่ว่าเรื่องความรักจะดีอีกทีต้องรอให้ผ่านพ้นช่วงเดือนกุมภาไปก่อนช่วงเดือนมีนาไปก่อนนู่นน่ะนะครับค่อยมาว่ากันในเรื่องของความรักเนาะคนลัคนาราศีธนูนะครับส่วนสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากอุปสรรคปัญหา <laughs> นะแต่ก็อย่าประมาทแล้วกันเนาะอย่าประมาทแล้วกันนะครับ คนลัคนาราศีธนูนะครับโอเคธนูผ่านไปนะครับต่อมานะครับคุณอะไรเนี่ยคุณ Air Force One บอกว่ามีนครับมีนผ่านไปแล้วนะฮะมีนผ่านไปแล้วต่อมาคุณคุณเอ่อ Frontier เกตตาบอกลัคนาราศีสิงห์ค่ะโอเคครับเดี๋ยวคนลัคนาราศีสิงห์ต่อเลยนะฮะแล้วขอพัฒนาแป๊บหนึ่งครับ <coughs> คนลัคนาราศีสิงห์ครับนะฮะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นดาวประจำตัวดาววาสนาตกตำแหน่งภพอริแล้วก็เดินเข้าตำแหน่งภพปัตตนิเป็นประนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าไม่ใช่ว่าอ่อนกำลังนะช่วงที่เขาตกตำแหน่งภพอริเนี่ยนะฮะในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นั้นตกตำแหน่งอริก็จริงอยู่แต่กุมร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุไฟใหญ่นะครับก็บอกว่าปัญหาอุปสรรคความเดือดร้อนหนักอกหนักใจหมู่มารศัตรูทั้งหลายแหละจะแพ้ภัยต่อคนลัคนาราศีสิงห์นะเขาบอกว่าเป็นช่วงของคุณปราบมาร แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะต้องทำงานเหนื่อยนะครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาเกิดภาวะเคร่งเครียดนะแต่กำลับกำจัดอุปสรรคปัญหาศัตรูหมู่มารได้แบบสิ้นซากเลยนะครับแต่พอในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เดินเข้าตำแหน่งภพปัตตนิเล็งลัคนาเป็นประนะครับจะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมีอาการร้อนๆหนาวๆวูบๆวาบๆเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะคนลัคนาราศีสิงห์ครับช่วงนี้ก็บอกว่าเป็นเป็นไข้จากผีบ้านผีเรือนนะฮะจะมีอาการป่วยแบบไม่รู้สาเหตุนะครับจะขั้นเนื้อขั้นตัวเพราะว่ามันมีการเดินออกจากดาวพระเสาร์นะครับจากที่เป็นคู่ธาตุไฟอยู่แล้วไปเดินเข้าตรงตำแหน่งราศีกุมเรือนธาตุลมนะครับเพราะฉะนั้นในคัมภีร์โหราศาสตร์บอกว่าจะมีอาการเจ็บไข้จากผีบ้านผีเรือนนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะครับจะต้องมีการเขาบอกว่าพอเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคนลัคนาราศีสิงห์นะครับให้จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางถวายอาหารนะฮะถวายส้มถวายของของอยู่ของกินให้กับผีบ้านผีเรือนอย่าให้ท่านมาเบียดเบียนนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันทุกคืนนะครับเพื่อลดแรงของพิษไข้จากผีบ้านผีเรือนนะคัมภีร์เขาว่าไว้อย่างนั้นอาการเจ็บไข้ได้ป่วยดังกล่าวของคนลัคนาราศีสิงห์ก็จะทุเลาเบาบางครับมันจะเป็นอยู่ประมาณสิบวันนะตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับอยู่ประมาณสิบวันเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยจากอาการไข้แบบไม่ทราบสาเหตุเขาเรียกว่าไข้ไข้จากผีบ้านผีเรือนต้องบอกอย่างนี้นะครับคราวนี้พอมาดูในเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีสิงห์ดาวการเงินนะฮะคือดาวพระพุธนะ มาตกตำแหน่งภพอรินะแล้วก็ย้ายเข้ามาตำแหน่งภพปัตตนิ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนลัคนาราศีสิงห์จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีการใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างมากถือว่าโหกระเป๋ารั่วเลยนะครับใช้เงินแบบรัวๆนะฮะ แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมถ้าคุณนำไปใช้ในการลงทุนในการพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคตนะถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีในช่วงห้วงเวลานี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ท่านไหนนะครับที่มีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายการลงทุนการทำธุรกิจการงานต่างๆลงไปเลยใส่ไปเลยทุ่มทุนไปเลยในช่วงเวลานี้ครับมันเป็นการแก้เคล็ดด้วยแต่ถ้าคุณเก็บออมหอมไว้นะเดี๋ยวมันก็ออกไปออกไปกลับไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าคุณรู้แล้วเออมันเอาไปลงทุนดีกว่าเฮ้ยเอาไปใช้ในการลงทุนเถอะมันจะออกดอกออกผลครับโน่นในช่วงกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปมันจะเกิดดอกออกผลส่งผลกำไรกำไรให้กับคนลัคนาราศีสิงห์แบบไม่หยุดหย่อนด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะเพราะนั้นถือว่าเป็นการแก้เคล็ดการใช้จ่ายเงินทองเถอะเพราะว่าถือว่าช่วงนี้มีการใช้เงินอย่างมากมายนะครับเนาะ จะถามว่าพอจ่ายไปปุ๊บจะได้เงินกลับมาเมื่อไหร่โน่นนะครับกลางเดือนมีนาคมนู่นนะก็บอกก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเงินจะเข้ามารัวๆแน่นอนอาจจะมีการหมุนเปลี่ยนเวียนเงินอยู่ช่วงนี้มีการใช้เงินเยอะมากนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะครับเนาะส่วนในเรื่องการแสวงหาโชคลาภเป็นยังไงบ้างดาวโชคลาภของคุณคือดาวพระพุธนั่นแหละตกตำแหน่งเนี่ยกุมกับดาวอาทิตย์ของคุณเนี่ยที่เป็นประเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการแสวงหาโชคลาภของคนลัคนาราศีสิงห์มีไหมมี แต่ว่าถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับอยู่ระดับปานกลางยังไม่ถึงขั้นต้องไปลงลงทุนทุ่มทุนซื้อกับคนลัคนาราศีอื่นเขามากนัก <laughs> เราเอาแค่พอหอมปากหอมคอพอนะคนลัคนาราศีสิงห์นะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างเนี่ยเรื่องความรักดาวความรักคือดาวพระราหูตกตำแหน่งเป็นเทวีโชคอยู่ในภพสุภะจะมีดาวพระเกตดาวพระยูเลงกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วบอกคนลัคนาราศีสิงห์อย่างนี้นะความรักของคนลัคนาราศีสิงห์แบบนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาลุ่มหลงมัวเมาเออ <laughs> เอายังไงดีเอายังไงดีคนลัคนาราศีสิงห์เป็นความรักที่ลุ่มหลงมัวเมานะฮะโง่หัวไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจถูกสเปคเข้ามาปุ๊บโอ้โหเหมือนถูกมนต์สะกดเลยมันอะไรจะรักเขาขนาดนั้นมันจะหลงเขาขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีครอบครัวมีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระวังมือที่สามที่จะเข้ามาแทรกแซงในช่วงเวลานี้จะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องของครอบครัวความรักแต่ถ้าใครเป็นโสดปุ๊บโอ้โหนะครับเขาเรียกว่าความรักนี่มันรุ่นมันโอ้โหมันรุ่นประเภทแบบว่าเห็นปุ๊บหลงปั๊บหลงไหลใคร่ปลื้มอยากได้อยากเป็นอยากเออสารพัดเลย <laughs> นะคนลัคนาราศีสิงห์เพราะนั้นเรื่องความรักระวังสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับส่วนสุขภาพก็อย่างที่ว่าไปแล้วนะระวังนี่ระวังระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเนาะเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอาการไข้แบบผีบ้านผีเรือนเล่นงานเพราะนั้นทำพิธีบวงสรวงเจ้าของที่เจ้าของที่เจ้าของทางผีบ้านผีเรือนด้วยนะฮะจะทำให้คุณลดข้อกรรมจากสิ่งเหล่านี้ลงไปได้นะครับคนลัคนาราศีสิงห์เออประมาณนี้แล้วกันนะครับ